I'll take a face full of pavement just to make a statement.
Trying to find some
I know there's no turning back.
nice bit of skill and he's away. He is through here.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it.
He's left his man. Of a lack of effort.
I know there's no turning back.
They're giving as good as they get it. We are up and running. Krasin.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
Songkrasin. Oh, and he's through the middle.
I'll bleed on your face to make you go take it back.
Oh, the ball's run loose here. Chooses to go back.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
It's one! Danda looking for the runner.
And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
Great hit! Here. Oh, great chance! Real chance!
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
He's left his man. Great hit!
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue.
A two-goal lead. Away with it. Songkrasin voted man of the match, and deservedly so.
Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาใน ช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็คทีมชาติไทยเนี่ยผมสอนการอัพทุกคนในแพ็คไปหมดแล้วนะครับแต่ก็มีหลายคนเนี่ยอยากจะให้ลองรีวิวเดี่ยว
And indeed to welcome
แยกเดี่ยวนะครับ Chanathip Songkrasin เมสซี่เจของเรานะครับผมได้ข่าวว่าพลิ้วจัดเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นอ่ะไปดูแนวทางการอัพก่อนนะครับทำยังไงให้ได้ตันมากที่สุดครับ ต่อไปชนาธิปนะครับชนาธิปนี่4ดาวนะครับผมมีดาวมากกว่าเพื่อนนะครับผมมี point ทั้งหมดเนี่ย92 point นะฮะเราใส่ shooting ไป8นะครับ passing 12 dribbling 14 นะครับ นี่เด่นเรื่องของบอลอยู่แล้วชนาธิปนะครับ Dexterity นะครับใส่ไป 8 นะครับ Lower Resistance นะครับผมใส่ไป 8 นะครับ 82 14 88 นะครับผมได้ Overall อยู่ที่ 90 นะครับผมดูค่าพลังข้างในนิดนึงนะฮะ Dribbling 93 เลย Tight Possession นี่ 96 เลยนะครับผมครองบอลดีมาก speed 81 speed ต้น 88 นะครับ ยิงแรง 75 ฮะ balance 92 นะครับผมแต่ความแข็งแกร่งเนี่ย57 เท่านั้นนะครับ ค่อนข้างบางมากนะครับ แล้วตัวเล็กด้วยนะ จบสกอร์ 68 นะจบสกอร์ก็น้อยด้วยนะครับผมอ่ะ Overall Rating อยู่ที่ 90 นะครับผมจับลงทีมรวมโบนัสนะครับผมก็เป็น 92 นะ ชนาธิปเนี่ยจะ boost ได้ 3 แต้มเลยนะครับ ถ้า 99 ชนาธิป boost ได้ 2 ถ้า 100 ชนาธิป boost ได้ 3 นะครับ เป็น 93 นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ค่าทีมเราต้องทำให้ถึง 100 นะครับ ถึงจะ boost ชนาธิปได้ 93 นะครับ เต็มที่เลยนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดค่าพลังข้างในอีกทีนึงนะครับผม ส่วนสูงนะฮะ 158เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าตัวเล็กมากเลยนะฮะ เท้าหลักคือเท้าขวานะครับ อายุในเกม 28 ปีนะครับ การ์ดของนักเตะไทยเป็นการ์ดประเภทไฮไลท์นะ featured player ไม่มีแล้วนะฮะ หลายคนยังใช้คำว่า featured player อยู่ไม่ใช่นะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้แล้วตัน 93 แบบสูงสุดเลยนะครับ ก็มี AMF LMF RMF SS LWF RWF นะครับ แล้วก็ CF นะครับผมตามนี้เลยก็จะตัน 93 หมดเลย ยกเว้น CMF นะ CMF ไม่ตัน 93 นะครับผม Playing style เป็น Creative Playmaker นะครับแล้วก็ team play style เนี่ยตอนนี้ 90 หมดทุกอย่างแล้วนะครับเกมรุก 79 ball control dribbling tight possession นะครับ 88 93 96 นะถือว่าค่าพลังดีมากเลยทีเดียวนะครับผมนี่ไม่รวมโบนัสนะฮะ low pass lofted pass นะครับผม 83 77 นะจบสกอร์ finishing น้อยมากเลยนะครับผม 68 เท่านั้นนะครับยิงลูกฟรีคิกก็พอได้นะ 72 ลูกโค้งก็ได้นะครับผม 73 นะครับผมเกมรับ Defensive Engagement 72 ด้วยนะฮะ ดู speed นิดนึง speed 81 speed ต้น 88 นะ จังหวะการออกตัวดีนะครับผม Kicking Power ยิงแรง 75 นะครับผมความแข็งแกร่งบางมากนะครับ 57 และตัวเล็กด้วยนะ balance ทรงตัว 92 นะ ความอึด stamina 76 นะครับผมการใช้เท้าซ้ายนะครับผมความแม่นยำ3เต็ม 4 แต่ว่านานๆก็ใช้ทีหนึ่งนะครับ skill นะครับผมก็มี double touch มี Marseille turn cut behind turn Scott move sole control นะครับผมมี 5 skill ครองบอลนะครับแล้วก็มี skill ยิง chip chip shot control skill ตอกส้น heel trick นะครับ outside curler ยิงปั่นก้อยยิงข้างเท้าด้านนอกนะครับ skill gamesmanship นะครับไม่มี skill ยิงปั่นโค้งไกล long range curler หรือว่า long range shooting ยิงไกลพุ่งๆก็ไม่มีนะครับผมเหมือนกับร่าง Legendary เนี่ยที่มี skill long range shooting ด้วยนะครับ Chanathip Songkrasin นะครับร่างไฮไลท์ร่างนี้นะครับถือว่าทำออกมาค่าพลังสูงเลยทีเดียวนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะระดับ 4 ดาวนะไม่ถึง 5 ดาวนะครับแต่ค่าพลังขนาดนี้เนี่ยผมว่ากับระดับนักเตะไทยด้วยกันเนี่ยค่าพลังสูงมากเลยทีเดียวนะครับและตอนแรกนะครับสิ่งที่ผมคาดหวังคือเอาชนาธิปไปเล่นกับนักเตะระดับสากลนะครับเอาไปลงเล่นในอีเวนต์เก็บทอง 50 ทองรวมถึงลง rank ด้วยเนี่ยถือว่าเอาไปเล่นแล้วความสามารถเกินความคาดหวังจริงๆนะครับผมทีแรกก็คิดว่าน่าจะเล่นเป็นสีสันเนาะ full ทีมชาติไทยนะครับทำไปทำมาแบบติดใจ <laughs> ติดใจ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้อัพเต็มทุกคนนะครับผมคือโอเค ช่วงท้ายเนี่ย stamina ก็หมดหลายคนเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อัพเลยแบบว่าโอ้ตัวอัพไม่พอเนี่ยช่วงท้ายเกมช่วง late game นี่คือหนักมากเลย นี่ขนาดผมอัพทุกตัวแล้วนะ นี่ stamina ก็ยังหมดแล้วนะนาทีที่ 80นะชนาธิปไปแล้วครับ แต่ว่าข้างหน้าทางโล่งเปิดไฟสูงติดเครื่องไปแล้วจ้ะมุมนี้ได้หรือเปล่า ไปฝืนยิงซ้ายซะงั้นนะดอกนี้ไม่งั้นนี่คือกระชากครึ่งสนาม ผมว่าตัวเล็กอย่างชนาธิปเนี่ยสร้างความปั่นป่วนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ คือจังหวะสับขาจังหวะการครองบอลดึงบอลดูดบอลเนี่ยมันแลดูมีความรวดเร็วว่องไวกว่านักเตะที่ตัวใหญ่กว่านะครับผมแต่ข้อเสียคือนี่ล้มง่ายมากทุกคนค่อนข้างบางมากแล้วตัวเล็กนะฮะตัวเล็กมากเลยนะครับล้มบ่อยมากถ้าเกิดโดนกระแทกคุณจะไปล็อกจะไปเลี้ยงแบบ โชว์ skill นี่คือคู่ต่อสู้เขาพุ่งมาปุ๊บนี่ล้มง่ายนะครับแต่ก็บางทีล้มเนี่ยได้ฟาวบ่อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราได้เห็นนะครับว่าได้ฟาวบ่อยเหมือนกันนะครับยิ่งมี skill gamesmanship ด้วยนะ skill เรียกฟาวนะครับผมได้กินฟาวบ่อยเหมือนกันนะครับเรียกฟาวได้บ่อยดีจังหวะนี้เอี้ยวมาแล้วขวานี่ finishing อาจจะไม่สูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้หลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเอี้ยวตัวเอียงตัวยิงแบบนี้เนี่ยโอกาสเป็นประตูก็สูงทีเดียวนะครับนี่ผมเล่นเป็น 4-2-2-2 เนาะแล้วก็ยืน AMF ฝั่งซ้ายนะครับเวลาล็อกเข้ามายิงก็จะเข้าเท้าขวาพอดีนะฮะแล้วเราได้เล่นกับ full ทีมชาติไทยอะผมว่ามันได้อรรถรสจริงๆนะครับตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเก็บทองแบบ50ทองได้ง่ายๆนะทำไปทำมานี่คือแบบสนุกดีมันดีนะครับไปพิ้วดีเป็นตัวป่วนดีนะครับผมแล้วจุดสังเกตคือเวลาเรายิงคู่ต่อสู้ได้ครับผมเจอคู่ต่อสู้กดออกบ่อยมาก อาจจะเห็นว่าโดนนักเตะไทยยิงไงกดออกแบบโดนนำ 2-0 3-0 นี่คือเขากดออกเลยนะครับผมอาจจะแบบไปหยามเขาหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ขนาดนั้นนี่ได้ฟาวล์ครับทุกคนตัวเล็กบางมากนะครับบางทีแบบหมุน skill ใส่ skill ไปโดนเขาเองเนี่ยเราได้ฟาวล์เฉยเลยนะครับนี่ turn ไป turn มาได้ฟาวล์กินฟาวล์ได้บ่อยมากนะครับผมว่าถ้าเป็นคู่ต่อสู้เขาคงรำคาญนะโอ้โหชนนิดชนหน่อยล้มอีกแล้ว <laughs> นี่ double touch ไปแล้วครับ stamina นาทีที่ประมาณ 70 กว่าๆนี่คือหมดแล้วนะฮะนี่โอ้โหแบบอย่างพิ้วเลยรอจังหวะ double touch อีกทีหนึ่งไม่ได้ฮะดอกสุดท้ายไม่ได้ ความพิ้วการเลี้ยงบอลติดเท้าเนี่ยจังหวะใครถ้าเกิดว่านิ้วไวๆนะสาย skill กดไวๆชุบแชบชุบแชบชุบแชบนะผมว่ามันนะผมว่ามันนะครับผมบางทีมันก็เป็นจิตวิทยาเนาะคือแบบฝั่งตรงข้ามบางทีเขาก็รำคาญเราเนาะกด skill อีกแล้วล็อกเลื้อยเลี้ยงอยู่นั่นแหละแต่จังหวะการจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า <laughs> ยังไง เนี่ยหัวติ้มหัวตำไปแล้วกินฟาวบ่อย สร้างความรำคาญให้กับคู่ต่อสู้ได้บ่อยนะฮะถือว่าเป็นตัวปั่นตัวป่วนได้ดีทีเดียวนะครับผมทุกแมตช์ที่ผมรีวิวในคลิปนี้เนี่ยคือผมไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรองเลยนะคือจะได้เห็นนะครับว่าในช่วงท้ายเกมนี่คือแรงหมดกันแล้วส่งผลยังไงบ้างนะครับคือไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรองเลยนะเนี่ยล้มง่ายมากนะครับเหลี่ยมนิดเดียวเนี่ยโดนกระแทะโดนแซะนิดนึงเนี่ยคือล้มเอาล้มเอานะครับถ้าเราได้ฟาวบ่อยนะครับผมก็จะสร้างความรำคาญให้กับคู่ต่อสู้โอ้ยนี่ล้มอีกแล้ว <laughs> เสียฟาวอีกแล้วเหรอโดนกระแทกนิดเดียวล้มอีกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าล้มแล้วไม่ฟาวฝั่งที่เป็นฝ่ายหงุดหงิดก็จะเป็นเรานะครับนี่ turn หมุนหมุนแล้วจ่าย stamina หมดในช่วงท้ายแต่ผมก็ฝืนเล่นต่อทุกคนทุกแมตช์เลยนะฮะผมก็คิดว่าก็เล่นได้ ตลอดรอดฝั่งเหมือนกันนะครับผมก็เก็บทอง50ทองได้แล้วก็ไปลงใน rank เนี่ยผมว่าคือถ้าเกิดใครเล่นดีๆนะแบบจังหวะดีๆนะฮะคุณสามารถไม่ได้อวยนะคุณสามารถที่จะพาทีมชาติไทยนี่คือขึ้นดิวิชั่น1ได้ <laughs> ขึ้นได้เหมือนกันนะมันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับแต่อาจจะยากหน่อยแต่ว่ามันก็มีโอกาสเลยครับผมดูจังหวะนี้นะครับเอี้ยวตัวแล้วปั่นด้วยขวาเสียดายไม่มี skill ยิงปั่นโค้งนะฮะ long range curler ไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะความร้ายกาจของชนาธิปคือความพิ้วเนี่ยนะครับเล็กพริก ขี้หนูของเขาเนี่ยนะครับสร้างความ
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
รำคาญให้กับคู่ต่อสู้ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับคู่ต่อสู้ได้นะครับผมจังหวะบอลเข้าทางหรือบอลเป็นใจเอี้ยวตัวกด skill
Spotted.
วนไปวนมานะครับผมคือถ้าหลุดก็หลุดไม่หลุดก็กินฟาวได้นะฮะแต่เลี้ยงติดหลายจังหวะก็มีนะคือเวลาผมรีวิวผมก็ไม่ได้เอาจังหวะที่แบบว่าสวยๆมาให้ดูเสมอไปนะครับผมก็ให้ดูจังหวะหลายๆจังหวะนะครับทั้งจังหวะที่ทำได้ดีและจังหวะที่ทำผิดพลาดนะครับผมมันจะได้เห็นว่า ทั้งข้อดีและข้อเสียเนี่ยไม่ได้เอาแค่จังหวะดีๆสวยๆมาให้ดูนะฮะข้อเสียก็มีนะฮะจังหวะเลี้ยงไปแล้วติดนะครับจังหวะเลี้ยงไปแล้วโดนกระแทกล้มแบบไม่ได้ฟาวก็มีบ่อยเหมือนกันนะครับสังเกตดีๆนะฮะเดี๋ยวจะเป็นการอวยนักเตะจนเกินไปนะครับยืนฝั่งนู้นนะครับผมเอี้ยวตัวยิงขวาเรียบร้อยและจุดดีก็คือว่ายืนได้หลายตำแหน่งเลยนะครับค่าพลังไม่ลดเลยนะฮะปีกซ้ายปีกขวา MF CF SS นะครับก็อย่างที่บอกไปแต่เสียดายที่ CMF เนี่ยค่าพลัง drop ลงไปนะครับผมนี่ double touch ไปต่อครับเลี้ยงบอลติดเท้าดีนะฮะเหมือนมีแม่เหล็กนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงบอลติดเท้าดีแล้วก็กด skill ติดง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น double touch มาเคย turn นี่ turn ไป turn มานะครับผมนี่เราไป ล้วงมาแล้วไปต่อ
That hasn't he?
มุดมุดม้วนม้วนนี่ได้ฟาวอีกแล้ว
Gone, that's a foul.
แล้วดูจังหวะนี้นะครับรูปร่างนะครับเปรียบเทียบกับปาติกเวล่านะ
Still
เวล่านี่คือตัวเบิ่มอย่างยักษ์เลยฮะแล้วดูชนาธิปสูง158อ่ะ <laughs> ดู <laughs> ยังไม่ถึงราวนมเลยเวล่า โดนสกิดนิดเดียวแล้วล้มแล้วนะครับแต่คือมันก็ดีสำหรับเราคือถ้าเกิดได้ฟาวนะครับมี skill gamesmanship ด้วยแต่ถ้าเกิดเราเป็นคู่ต่อสู้แล้วมาเจอชนาธิปโอ้ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วอะไรเงี้ยนะ รอจังหวะไปโยกไปโยกไปไหลลูกนี้สุภโชค นี่มันก็ได้อรรถรสนะครับเล่นกับเพื่อนๆน้องๆนะฮะพี่ๆนะครับทีมชาติไทยด้วยกันนะครับนี่แตะบอล first touch ดีครับเราไปต่อข้างหน้ามีขวางค่อยๆดึงนี่จะ turn กินฟาวได้อีกแล้ว <laughs> กินฟาวได้บ่อยมากครับผมจังหวะปะทะนี่คือแบบเรากด skill เอี้ยวไปแล้วเอียงตัวโดนชนนี่คือได้ฟาวอีกแล้วได้ฟาวอีกแล้วนะครับหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็ได้ฟาวครับได้ฟาวบ้างอย่างนี้ไม่ได้
Left him in a heap.
นี่มาได้ฟาวดอก2ลูกฟรีคิกนะครับยิงได้นานๆก็ยิงได้ทีนะครับลูกฟรีคิกในเกมภาคนี้นะครับแต่อันนี้ยิงได้ก็มาให้ดูหน่อย จริงๆก็จะใช้ธีราทรยิงนะครับแต่รีวิวชนาธิปก็ลองชนาธิปหน่อยฮะยิงได้ดีด้วยจริงๆค่าพลังการยิงฟรีคิกเขาก็ยิงได้นะไม่ได้แบบว่าฝืนเอามายิงจนเกินไปนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับชอบมากข้างหลังมีเมสซี่ตัวจริงนะครับเรามีเกษมวิโรจน์ครับกระแทกมาตรงนี้ข้างหน้ามีเจติดแตะอ้อมเจติดได้ครับแล้วไปครับข้างหน้าฟันได้ไม่เข้าใช่ไหมเอี้ยวตัวไปที่ขวา เสียดายดอกสุดท้าย มามุดมุดม้วนม้วนไปนะครับก็ชงกระชากไปเลยครับหลุดง่ายฮะ สร้างความน่ารำคาญให้กับคู่ต่อสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม turn โอ้โหนี่กินฟาวเมสซี่อีกแล้ว <laughs> ฟาวบ่อยมากได้ฟาวบ่อยมากครับเอาอีกทีหนึ่งเด้ฟาวอีกแล้ว <laughs> ผมว่าใครเจอก็น่าจะน่ารำคาญ <laughs> ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วแล้วได้ฟาวบ่อยนะ ไปแล้วครับ double touch ข้างในไหลลูกนี้ทีละสิน ถามว่าเล่นเป็นตัวหลักเลยได้หรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดคุณอินกับการเล่น full ทีมชาติไทยการเล่นนักเตะไทยนะครับมันก็อินไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าอาจจะต้องมีตั๋วอัพนะครับมีการ์ดอัพเนี่ยเยอะหน่อยนะฮะในการที่จะทำทั้งทีมนะ full team นะครับผมกับ800ทองนะฮะแล้วก็ทำยกทีมนี่คือตั๋วอัพEXP 10,000 point เนี่ยประมาณสัก100 ชิ้นได้เลยนะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวนะฮะแนวทางการอัพนักเตะไทยก็กดที่ข้อความด้านขวามือบนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับด้านขวามือบนนะฮะก็จะสอนแนวทางการอัพแบบจริงๆในเกมทุกคนเลยนะครับทุกคนสำหรับเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับผมคือถ้าบางคนที่ไม่ได้แบบเหมาแพ็คมานะครับเปิดได้ชนาธิปนะครับถามว่าดีไหมเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งนะในระดับที่เราเคยเล่นตัวไอคอนใน PES 2021 ที่เป็นไอคอนเมสซี่เจนะตัวนั้นก็พิ้วๆนะครับผม มีความคล่องมีความจี๊ดนะครับสร้างความปั่นป่วนได้นะครับแต่ถามว่าเป็นตัวโกงเป็นตัวโหดที่จะเป็นตัวหลักของเราก็คงยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ ผมว่าสร้างความแตกต่างได้นะฮะในเกมบางเกมนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นตัวหลักเลยเนี่ยจริงๆในเกมมันมีตัวอื่นนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบทำ full ทีมชาติไทยแบบนี้นะฮะเอาไปผสมได้ครับเอาไปสร้างความปั่นป่วนสร้างความแตกต่างได้ครับผมแต่ว่าจะเป็นตัวหลักทุกนัดเลยเนี่ยระยะยาวผมว่าพอความฟินความอินของเราลดน้อยลงเนี่ยเราก็อาจจะหันไปใช้ตัวอื่นนะฮะเดี๋ยวมีนักเตะใหม่ๆมาเราก็อาจจะไปเห่อของใหม่อีกนะครับผมชนาธิปก็เหมาะที่สุดสำหรับ full ทีมชาติไทยนะครับผมเป็นตัวแบกได้เลยนะขึ้นเกมทางชนาธิปนะครับผมให้เขาเป็นตัวหลักในการ ปั้นเกมนะครับผมในการออกบอลนะครับผมเป็นตัวที่ถ้าว่ากันตามตรงนะผมว่าค่าพลังก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะครับผม 93 ค่าพลังเวลตันนี่คือรวม boost เนี่ยสำหรับนักเตะไทยที่ไปเล่นในเจลีกดิวิชั่น1นะครับผมมันก็สมเหตุสมผลดีนะแล้วดูจังหวะนี้ช็อตสุดท้ายนะครับลากมาเกินครึ่งสนาม stamina หมดแล้วด้วยนะครับไปต่อครับข้างหน้ามีขวางอยู่ใช่ไหมโอ้โห2คน3คน turn หลบลูกนี้แล้วปั่นที่ขวา อย่างเหนือเลยลูกนี้ โอ้โห ทำไปทำมานี่เล่นแล้วติดใจเหมือนกันนะครับแล้วพอเราได้ชนะคู่ต่อสู้เนี่ยคู่ต่อสู้บางทีกดออกบ้างกดหนีบ้างนะครับก็มีนะฮะเพราะว่าหมั่นไส้ในความเก่ง <laughs> ของนักเตะไทยหรือยังไงก็ไม่รู้ เวลา stamina หมดเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าเขาไม่มี skill Fighting Spirit นะแต่พอเราฝืนเล่นน่ะมันก็ไม่ได้หอบหืดแบบวิ่งหอบหอบหรือวิ่งแบบลากขามากมากนักนะสำหรับชนาธิปนะทั้งที่ไม่มี skill Fighting Spirit นะครับทุกคนนี่ยิงได้อีกหนึ่งลูกกันไหมช่วงท้ายเกมแต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะถ้าเกิดว่าเราทำ full ทีมชาติไทยจริงๆเนี่ยตัวสำรองก็ไปหานักเตะไทยคนอื่นๆนะครับที่ไม่อยู่ในแพ็คนี้นะฮะที่เป็นตัว standard นะครับตัวละ 3,000 4,000 นะครับผมซื้อมาใส่ทีมไว้นะครับเอามาเปลี่ยนหน่อยในช่วงท้ายเกมนะครับจะได้ลดภาระช่วง การทำงานหนักของนักเตะไทยในช่วงท้ายหน่อยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I move on each and every day. The past
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
You just love the level of intensity here.
I thought I would never be fine.
Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
There's the shot!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Now and again!
Some things are not.